แต่ถ้าเหตุผลในปัจจุบันนี้คือเขาอ้างว่าแม่เขาเนี่ยล้มละลายเพราะองค์กรศาสนาองค์กรหนึ่งเรียกว่าองค์กรสามัคคีของคริสตจักรนะครับเป็นองค์กรที่ก่อตั้งที่เกาหลีนะครับต้องทำความเข้าใจนิดนึงครับคริสตจักรของญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งมากนะครับโดยเฉพาะในเกาหลีเนี่ยเข้มแข็งจนน่ากลัวครับคือผมมองง่ายๆว่ามันเหมือนวัดธรรมกายในประเทศไทยซึ่งมีการบริจาคเงินค่อนข้างสูงแต่การบริจาคเงินเนี่ยมันเป็นการหลงงมงายบางอย่างที่จะแก้ปัญหาของคนด้วยการวิธีการใช้เงินนะครับซึ่งมันผิดการที่ลงทุนลงแรงเพื่ออนาคตเนี่ยเกิดชาติหน้าแล้วจะมีบุญมีบาปอะไรพวกนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับอันนี้เป็นการงมงายทำให้ครอบครัวล่มสลายนะครับซึ่งแม่ของมือสังหารนี่ก็ล้มละลายไปในปี 2002 นะครับ
หลายวันที่เลยผ่านหลายปีที่เลยผ่านที่เราได้เคียงข้างเดินด้วยกันมานานที่เราได้ฟันฝ่าทุกปัญหาต่างๆให้เราร่วมเดินทางถึงวันนี้มาได้นี่แหละคือฮีโน่ พวกเรานี่แหละคือฮีโน่ เราจะเคียงกันไปให้ไกลอย่างที่ฝัน นี่แหละคือฮีโน่
สวัสดีครับ DB ซัวเถานี่เรามาคุยเรื่องชินโซอาเบะตอนที่ 2 นะครับ วันก่อนเราได้คุยกับกัปตันเรื่องเกี่ยวกับการลอบสังหารชินโซอาเบะเนี่ยเป็นเรื่องที่เราช็อกแล้วเรากำลังอัดคลิปกันอยู่ก็เราก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเสริมโดยสดๆนะครับไม่ได้มีข้อมูลอะไรมาเลยนะครับวันนั้นก็ด้วยความที่เราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเราก็เลยพูดแทรกเข้าไปในคลิปซึ่งสั้นมากนะครับก็มีความรู้เพียงแค่นั้นหลังจากนั้นอีกหลายวันเราก็มานั่งคิดดูว่าชินโซอาเบะเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญของโลกคนหนึ่งนะครับที่พลิกฟื้น ประวัติศาสตร์บางส่วนหรือว่าทำให้หน้าประวัติศาสตร์เปลี่ยนไปของญี่ปุ่นนะครับเราก็เลยมาคุยในลงรายละเอียดนิดนึงบางท่านอาจจะคิดว่าไม่มีกัปตันมาพูดวันนี้ก็อาจจะเป็นความจำเป็นนะครับเพราะว่ามันเป็นคลิปที่เร่งด่วนแล้วเราก็อยากจะให้ทางกัปตันเขามีเวลาไปรวบรวมข้อมูลมาพูดในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขออนุญาตทำคลิปด่วนๆขึ้นมาคลิปหนึ่งก็เกี่ยวกับชินโซอาเบะนะครับในความเห็นส่วนตัวของผมเลยนะครับว่าชินโซอาเบะเนี่ยเป็นคล้ายเจ้าชายผู้เกิดมาเพื่อเป็นนักการเมืองเกิดมาเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นเหตุผลก็คือว่าเขามีเครือข่ายนักการเมืองที่สนับสนุนเขาในลักษณะของครอบครัวนะครับคุณพ่อก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคุณแม่ก็เป็นลูกสาวของนายกรัฐมนตรี2สมัยนะครับซึ่งเป็นตานะครับเรียกว่าเป็นตาแล้วก็ในการเลี้ยงดูมาในประวัติศาสตร์ประวัติที่ครอบครัวก็คุณตาค่อนข้างให้ความสำคัญกับหลานคนนี้มากนะครับมีความสนิทสนมส่วนตัวค่อนข้างสูงดูจากรูปถ่ายหรือดูจากรูปภาพประกอบหลายๆอันก็มีคุณตาถ่ายรูปกับหลานนะครับอันนี้คือสิ่งที่ปลูกฝังกันในครอบครัวและญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีลัทธิเขาเรียกว่าซามูไรหรือบูชิโดค่อนข้างสูงการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นก็จะมีความแข็งแกร่งนะครับในเรื่องความเชื่อหรือว่าในเรื่องความคิดต่างๆผมคิดว่าชินโซอาเบะก็คงได้รับความคิดจากคุณตามาค่อนข้างเยอะแม้กระทั่งคุณพ่อเองก็อยู่ในแวดวงการเมืองนะครับก็คือเป็นสสนะฮะซึ่ง เป็นนักการเมืองมาสายอาชีพมาตลอดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2คุณตาของชินโซอาเบะก็มีประวัติที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในเรื่องของสงครามโลกซึ่งเราอาจจะต้องพูดในคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้ผมขอพูดเรื่องเจาะลึกของประวัติของชินโซอาเบะแล้วก็ความกระทบกระเทือนหรือว่าเบื้องหลังเบื้องลึกของการที่ชินโซอาเบะเนี่ยถูกลอบสังหารคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในความคิดเห็นส่วนตัวผมก่อนนะครับว่าเมื่อสมัย10ปีที่แล้วโดยประมาณนะครับผมก็ได้คุยกับผู้บริหารชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะฮะที่มาทำงานในประเทศไทยตอนนั้นอาเบะหรือว่าตอนนั้นก็เป็นแค่สสที่เรียกว่าเป็นหัวหน้าพรรคนะครับที่มาเป็นแคนดิเดตนายกนะครับเขาก็บอกผมว่าอาเบะเนี่ยมีพื้นฐานทางด้านการเมืองค่อนข้างลึกซึ้งแล้วก็มีฐานการเมืองค่อนข้างดีเขาฟันธงเลยครับว่าอาเบะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่ๆเพราะเหตุผลในเรื่องของคะแนนเสียงในเรื่องของพลังอำนาจทางการเมืองที่เป็นเครือข่ายของเขาเนี่ยสร้างสมกันมาหลายสิบปีนะครับฉะนั้นอาเบะก็ต้องเป็นคนที่มีบุคคลสำคัญคนหนึ่งในแวดวงการเมืองของญี่ปุ่นเขาก็เลยบอกว่ายังไงก็ต้องเป็นอาเบะแล้วก็คะแนนนิยมค่อนข้างสูงในเรื่องของความแข็งกร้าวทางด้านนโยบายผลงานเด่นของอาเบะนี่มีอะไรบ้างครับผลงานที่1ก็คือการฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยใช้เรียกว่าอาเบะโนมิกเราจะอธิบายอาเบะโนมิกอีกต่อไปนะครับ อันที่2คือการปฏิรูปเศรษฐกิจภายในเพื่อจะให้ประเทศญี่ปุ่นแข็งแกร่งขึ้นมานะฮะในส่วนของปัญหาเงินฝืดนะฮะปัญหาการออมเงินของคนญี่ปุ่นซึ่งมากเกินไปนะครับไม่มาลงทุน FDI ก็น้อยเกินไปนะครับอันที่2ที่เป็นผลงานเด่นของอาเบะก็คือเรื่องเกี่ยวกับโอลิมปิกจะเรียกว่าผลงานเด่นก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าโอลิมปิกที่โตเกียวครั้งนี้ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จน้อยนะครับเพราะเหตุผลก็คือเจอโควิดเป็นความโชคร้ายนะครับจริงโลกนี้มันพูดยากนะครับมันทุกอย่างมันขึ้นอยู่วาสนาและโชคชะตาทั้งนั้นจริงๆแล้วในการจัดโอลิมปิก 2020 เนี่ยเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจของญี่ปุ่นหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับที่เขาคิดกันแต่ก็ผิดหวังครับเพราะว่าเหตุผลก็คือมันไม่สามารถทำได้ยิ่งใหญ่อย่างเท่าที่ควรนะครับการที่จะให้ญี่ปุ่นยิ่งใหญ่ขึ้นมาเนี่ยอาเบะคิดอยู่2อย่างครับก็คือเรื่องเศรษฐกิจ2ก็เรื่องการทหารครับเขาจะเอากองทัพญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นมาเป็นกองทัพชั้นนำของโลกได้เนี่ยเขาต้องผ่านด่านอีกหลายด่านนะที่เรียกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งร่างโดยอเมริกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาตั้งนโยบายไว้นะฮะว่าจะเปลี่ยนแปลงกองทัพญี่ปุ่นจากกองกำลังป้องกันตนเองเป็นกองทัพนะครับอันนี้คือสิ่งที่ยากมากนะครับอันนี้ก็เป็นผลงานของเขาที่เขาผลักดันนโยบายตัวนี้อยู่ก็ผลักดันมาได้ส่วนหนึ่งครับแต่ก็ยังไม่ครบถ้วน 100% นะคราวนี้เรามาย้อนดูเรื่องอาเบโนมิกก่อนนะครับของญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นจริงๆแล้วเนี่ยมีประวัติศาสตร์หรือมีอดีตในการลอบสังหารนักการเมืองหลายครั้งนะครับตั้งแต่สมัยสงครามโลกสมัยหลังสงครามโลกก็มีบ้างนะครับแต่กว่า60ปีที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับในการที่จะมีการลอบสังหารนักการเมืองโดยกลุ่มฝ่ายตรงข้ามนะฮะซึ่งในอดีตก็มีบ้างโดยเฉพาะในส่วนของการขัดแย้งระหว่างชนชาติเกาหลีอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งการฆ่ากันในกลุ่มมาเฟียอย่างเงี้ยก็มีบ้างนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาเบะนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของประเทศญี่ปุ่นเลยครับเพราะประเทศญี่ปุ่นมีอัตราในการใช้ปืนน้อยมากนะถ้าเทียบกับอเมริกาให้เห็นชัดๆนะครับอเมริกา1ปีนะครับมีตายเพราะปืน 29,000 คนนะครับในประเทศญี่ปุ่นมี 9 คนครับมันห่างกันไม่รู้กี่ร้อยเท่ากี่พันเท่านะครับอันนี้เหตุผลก็คือการควบคุมกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับปืนเนี่ยค่อนข้างจะรัดกุมแล้วก็เข้มงวดมากนะครับคราวนี้เราก็เลยมองว่าการที่ญี่ปุ่นไม่สามารถเคลื่อนต่อไปได้ในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็อาจจะต้องมานั่งคุยกันในเรื่องของอาเบโนมิกนิดนึงนะครับว่าอาเบโนมิกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นมานานแล้วครับเมื่อช่วงที่อาเบะได้ใช้นโยบายเศรษฐกิจนำในเรื่องของการลงทุนเพราะว่าญี่ปุ่นขาดการลงทุนเป็นเวลานานแล้วก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจเงินฝืดครับคราวนี้เงินฝืดเนี่ยทำให้ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าตกเข้าไปในหลุมแห่ง recession มานานกว่า 30 ปีนะฮะซึ่งเหตุผลเนี่ยแหละครับทำให้รัฐบาลอาเบะจะต้องลงทุนมหาศาลเขาใช้เงินถึง 200,000 ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งอยู่ในการปฏิรูประบบการทำงานนะครับการมุ่งปรับปรุงโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ๆเพื่อเพิ่มขีดความแข่งขันในเรื่องของนโยบายสาธารณะในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะในระยะยาวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับเพราะเหตุผลก็คือว่ามันกระตุ้นได้นิดหน่อยครับอัตราการเติบโตก็ขึ้นในเปอร์เซ็นต์2% แต่ก็ยังดีกว่าของเก่านะครับของเก่านี่บางปีติดลบหรือศูนย์เลยซ้ำไปนะแต่อาเบโนมิกก็สามารถให้กระตุ้นให้ 1 ถึง 2 ถึง 3% ได้รู้สึกจะ1หรือ 2% เท่านั้นนะคราวนี้การที่เขากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยไม่ใช่ว่ามีข้อดีนะครับมันมีข้อเสียด้วยก็คือว่าก่อหนี้สินมามหาศาลรัฐบาลญี่ปุ่นได้ลงทุนล่วงหน้าไปหลายปีแล้วก็ทำให้หนี้สินของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นมาสูงที่สุดในโลกคือ 260% นั่นเหตุผลหนึ่งก็คืออาเบโนมิกเนี่ยครับการลงทุนภาครัฐอย่างมโหฬารก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปนะครับมันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า oversupply เหมือนกันแล้วก็การใช้เงินของคนที่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้เป็นเรื่องสวัสดิการค่อนข้างเยอะมีการขึ้นภาษีเป็น step step มาหลายครั้งจนถึงปัจจุบันก็เป็น 10% ซะแล้วนะฮะอันนี้คือสิ่งที่อาเบะเป็นคนวางรากฐานทั้งหมดนะครับการขึ้นภาษีการใช้จ่ายโครงสร้างพื้นฐานนะฮะนี่คืออาเบโนมิกหมดเลยครับคราวนี้ธุรกิจที่ได้ผลประโยชน์หรือว่าได้กำไรจากการที่อาเบโนมิกเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับบริษัทที่ยักษ์ใหญ่เนี่ยจะได้ประโยชน์เพราะมีการลงทุนจำนวนมากว่าโรงงานไม่ว่าโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางก็ได้อานิสงส์จากการที่ลงทุนในอาเบโนมิกแต่ประชาชนทั่วไปเนี่ยค่อนข้างจะฝืดเคืองเหมือนเดิมครับคือกระแสของการลงทุนในญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่การลงทุนในภาคเอกชนเลยมันขึ้นอยู่กับรัฐบาลอย่างเดียวซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ทางความจริงนะครับว่าการลงทุนจะภาครัฐจะสามารถพยุงเศรษฐกิจไปได้เพราะว่าเงินทุนก็มีจำกัดนะครับไม่เหมือนเอกชนเพราะเอกชนลงทุนด้วยกำไรนะครับฉะนั้นถ้าไม่มีกำไรเขาก็ไม่ลงทุนไม่เหมือนรัฐบาลรัฐบาลลงทุนเพื่ออนาคต ระยะยาวซึ่งถ้ามันถึงเวลานั้นแล้วมันไม่ทำกำไรขึ้นมามันก็คือขาดทุนตอนนี้ก็เริ่มจะขาดทุนอยู่ในการลงทุนระยะยาวเพราะเหตุผลคือการใช้ facility ต่างๆมันไม่เต็มที่มันลงทุน over เกินไปนะครับคราวนี้อาเบะเนี่ยก็มีผู้สนับสนุนในเรื่องของทหารเยอะนะครับโดยเฉพาะมาตรา 9 เนี่ยมาตรา 9 เนี่ยก็คือการที่จะเปลี่ยนแปลงกองกำลังป้องกันตัวเองของญี่ปุ่นให้เป็นกองทัพคือสามารถทำเขาเรียกกลยุทธ์ทางเชิงรุกคือสามารถยกกองกำลังไปต่างชาติหรือว่าไปทำการรบในต่างแดนได้ซึ่งในปัจจุบันนี้รัฐธรรมนูญมาตรา 9 ไม่อนุญาตนะครับการที่จะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญมาตรา 9 ต้องใช้วุฒิสภา 2 ใน 3 ครับในช่วงรณรงค์ของวุฒิสภานี่แหละช่วงที่ผ่านมานี่แหละที่อาเบะต้องออกมาออกแรงในการช่วยรณรงค์ด้วยเพราะเหตุผลก็คือว่าเขาต้องการผลักดันให้ LPD นะครับมีเสรีประชาธิปไตยครับพรรคของอาเบะเนี่ยมาได้วุฒิสภาให้ครบ2ใน3เพื่อผลักดันกฎหมายตัวนี้แหละครับรัฐธรรมนูญก็เป็นสิ่งที่เขามุ่งหวังแล้วก็ตอนนี้ก็สำเร็จครับเพราะว่าทาง LDP ก็ได้สสจำนวนมากนะครับถึงประมาณ75ที่นั่งนะครับจาก125ฉะนั้นเขาก็จะมีโอกาสที่จะแก้รัฐธรรมนูญได้ครับคราวนี้สิ่งที่อาเบะทำต่อไปนั่นคือว่าเขาให้ความสำคัญกับพันธมิตรนาโต้ซึ่งตอนนี้ทางนาโต้เองก็มีนโยบายที่จะเข้ามาลุกสู่เอเชียมากขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่อาเบะให้ความสำคัญในเรื่องการทหารคราวนี้เรามาคุยเรื่องการลอบสังหารนิดนึงนะฮะการลอบสังหารอาเบะในเที่ยวนี้เนี่ยคนที่ลอบสังหารเนี่ยจริงๆแล้วผมว่าความขัดแย้งตัวนี้เป็นความขัดแย้งในของสังคมนะครับถ้าพูดถึงเบื้องหลังความขัดแย้งตัวนี้มันมีความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะฮะว่ามือสังหารเนี่ยถ้าตามที่เขาพูดจริงๆนะฮะก็คือว่าเขาโกรธแค้นสังคมครับคืออาเบะเป็นเป้าหมายเพราะเหตุผลก็คือว่าเขาล้มละลายแม่เขาล้มละลายพ่อเขาเสียชีวิตพี่ชายเขาฆ่าตัวตายตัวเขาเองก็จะฆ่าตัวตายหลายหนแล้วนะฮะเขาไม่มีความสำเร็จในชีวิตนะครับคนที่โดนกดดันค่อนข้างสูงเขาก็เลยระบายออกโดยการฆ่าใครสักคนหนึ่งนะฮะให้เขามีจุดยืนในสังคมมีคนเห็นเขาหรือว่ามีผลสำเร็จในชีวิตบ้างนะฮะซึ่งเขาเลือกอาเบะนี่ก็เหตุผล อันหนึ่งก็คือการรักษาความปลอดภัยค่อนข้างจะละหลวมนะครับอาจจะมีเหตุผลอื่นด้วยเราไม่สามารถนะครับแต่ถ้าเหตุผลในปัจจุบันนี้คือเขาอ้างว่าแม่เขาเนี่ยล้มละลายเพราะองค์กรศาสนาองค์กรหนึ่งเรียกว่าองค์กรสามัคคีของคริสตจักรนะครับเป็นองค์กรที่ก่อตั้งที่เกาหลีนะครับต้องทำความเข้าใจนิดนึงครับคริสตจักรของญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งมากนะครับโดยเฉพาะในเกาหลีเนี่ยเข้มแข็งจนน่ากลัวคือผมมองง่ายๆว่ามันเหมือนวัดธรรมกายในประเทศไทยซึ่งมีการบริจาคเงินค่อนข้างสูงโดยการบริจาคเงินเนี่ยมันเป็นการหลงงมงายบางอย่างที่จะแก้ปัญหาของคนด้วยการวิธีการใช้เงินนะครับซึ่งมันผิดการที่ลงทุนลงแรงเพื่ออนาคตเนี่ยเกิดชาติหน้าแล้วจะมีบุญมีบาปอะไรพวกนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับอันนี้เป็นการงมงายทำให้ครอบครัวล่มสลายนะครับซึ่งแม่ของมือสังหารนี่ก็ล้มละลายไปในปี 2002 นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ความจริงแล้วครับแต่ถ้าฟังอย่างนี้ผมก็พอเข้าใจว่าฆาตกรก็มีความเจ็บแค้นสังคมครับเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้โกรธแค้นอะไรอาเบะหรอกครับเขาเจ็บแค้นสังคมครับแล้วเขาคิดว่าอาเบะนี่มีส่วนร่วมกับองค์กรนี้ก็เหตุผลเดียวก็คือว่าสสหรือว่านักการเมืองทุกคนเนี่ยเวลารณรงค์หาเสียงก็ต้องเข้าสู่เขาเรียกว่ากลุ่มสังคมที่เป็นตัวสนับสนุนเบื้องต้นที่มีคนจำนวนมากไม่ว่าเป็นศาสนาไม่ว่าเป็นกลุ่มการเมืองไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกิจกรรมต่างๆในสังคมเนี่ยเขาก็ต้องเข้าหาในการที่จะหาคะแนนเสียงใช่ไหมฮะก็อาเบะอาจจะมีส่วนร่วมองค์กรนี้จริงในแง่ของนักการเมืองที่สนับสนุนให้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับแต่ว่ามือสังหารก็อาจจะมองในแง่มุมลบนะครับก็ถือว่าผมก็ถือว่าอาเบะไม่ได้ผิดอะไรหรอกครับแต่ว่ามือสังหารก็โกรธแค้นไม่หมดแล้วครับแต่อาเบะเป็นเป้าสังหารเพราะเขามีชื่อเสียงนะครับการฆ่าเขาได้นี่มันทำให้เขาฆาตกรมันดังนะครับอันนี้คือสิ่งที่นายยามานางิเทสึยะนะครับเป็นคนที่มีแนวความคิดแบบนั้นทำให้เขาคิดว่าการฆ่าอาเบะจะเป็นการล้างแค้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ครับในสังคมญี่ปุ่นเพราะว่าสังคมญี่ปุ่นเป็นสังคมกดดันนะฮะสังเกตดูคนที่ออกมาฆ่าคนในสาธารณชนจำนวนมากนะครับก็มีคนแบบนี้เยอะครับไม่ว่าเป็นอมชินรีเกียวในสมัยอดีตที่มาวางยาคนตายไปหลายสิบคนใน รถไฟใต้ดินนะครับหรือแม้กระทั่งการเอามือมีดเอามีดไล่ฆ่าฟันเด็กไล่ฆ่าฟันคนมีเด็กอนุบาลโดนไล่ฆ่าฟันแต่จริงๆแล้วประเทศอื่นก็มีครับประเทศจีนก็มีครับประเทศไหนก็มีครับประเทศญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่หนึ่งที่มีความกดดันทางด้านสังคมสูงนะครับอเมริกายิ่งเยอะใหญ่เลยครับเพราะอเมริกานี่ที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาเนี่ยมี300รายนะครับ300ครั้งนะครับในการที่คนที่โดนกดดันทางสังคมแล้วเอาปืนมาไล่ฆ่าคนเนี่ยที่อเมริกาโหดกว่าเพราะว่าอเมริกามีปืนครับเขาสามารถฆ่าคนได้จำนวนมากในพริบตาในอเมริกานี่300รายที่คนตายมากกว่า4คนนะครับในปีนี้นะครับปีเดียวนะครับในญี่ปุ่นมีแค่9คนนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเปรียบเทียบแล้วน้อยมากแต่ในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยมันโอกาสมันเกิดน้อยไงฮะมันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่แล้วไปฆ่าคนที่เรียกว่าเป็นบุคคลสำคัญของประเทศนะครับมันก็เลยทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นมันรุนแรงเกินเหตุนะครับคราวนี้เรามามองนิดนึงว่าโบสถ์แห่งความสามัคคีเนี่ยมันคืออะไรโบสถ์แห่งความสามัคคีเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นโบสถ์คริสตจักรในประเทศญี่ปุ่นซึ่งทำกิจกรรมเพื่อสังคมก่อตั้งที่เกาหลีใต้ในช่วงทศวรรษที่ศตวรรษทศวรรษสิครับ1950โดยสาธุคุณซันเมียงมูลนะครับเรียกชื่อเป็นทางการว่าสหพันธ์ครอบครัวเพื่อความสงบสุขและสามัคคีของโลกนะมีสมาชิกหลายแสนคนเลยนะครับเป็นสมาชิกที่อยู่ในญี่ปุ่นกับสหรัฐค่อนข้างมากนะครับโบสถ์แห่งนี้เนี่ยมีการเผยแพร่ศาสนาคริสต์โดยพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยโดยการตีความอีกอย่างหนึ่งคือผมก็เคยได้ยินลัทธิหลายอย่างในญี่ปุ่นที่มีแนวคิดแบบนี้นะครับเอาคัมภีร์ไบเบิลหรือเอาพุทธศาสนามาตีความในรูปแบบที่ตัวเองต้องการนะโดยเฉพาะเรื่องการบริจาคเงินเนี่ยสังเกตดูเนี่ยการบริจาคเงินนี่เป็นกลายเป็นหลักชัยสำคัญหลายหลายอย่างของการรณรงค์ในเรื่องของศาสนานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดนะครับคือการรณรงค์เรื่องการบริจาคเงินนี่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลยนะครับไม่ว่าสังคมไหนก็แล้วแต่นะครับการที่ไม่บริจาคหรือบริจาคเนี่ยทำให้คนมันแตกต่างกันในเรื่องฐานะแล้วก็ทำให้มีความแตกต่างในเรื่องของหน้าตาด้วยทำให้บางคนก็คิดว่าการบริจาคเงินเยอะเนี่ยจะได้บุญเยอะเพื่อจะได้สิ่งตอบแทนเยอะๆมันก็เลยเป็นสิ่งที่ผิดนะครับในศาสนาฉะนั้นการที่แม่ของฆาตกรเนี่ยเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยในปี 2022 เนี่ยมันจะเป็นสาเหตุจากการบริจาคเงินหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับจริงๆแล้วนายยามากามิเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าอาเบะนะเขาบอกว่าตั้งใจจะฆ่าผู้นำศาสนาคนที่ทำให้แม่เขาล้มละลายแต่ว่าผมก็ไม่เชื่อนะครับจริงๆแล้วผมไม่เชื่อนะครับว่าเขาจะฆ่าไปทำไมถ้าเขาฆ่าแล้วได้อะไรเนี่ยผมว่ามันเป็นโรคจิตมากกว่านะครับฆาตกรโรคจิตแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้สึกกดดันจากสังคมฆ่าใครก็ได้ครับเพื่อความสะใจอันนี้เป็นสิ่งที่คิดว่าฆาตกรคิดแบบนี้นะครับแต่ถ้าเขามีเป้าหมายทางการเมืองล่ะคือการที่อาเบะตายเนี่ยมันผลกระทบมันหลายอย่างมากนะครับมันเปลี่ยนประวัติศาสตร์หลายๆตัวนะครับโดยเฉพาะในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยผมว่า วัฒนธรรมญี่ปุ่นเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่รากฐานมาจากบูชิโดหรือทหารอยู่แล้วนะในอาเบะก็มีความเป็นบูชิโดสูงมากนะครับสังเกตดูที่เขาต่อต้านจีนความสัมพันธ์จีนกับญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะระหองระแหงมากนะครับในช่วงของนายอาเบะขึ้นครองอำนาจเนี่ยนายอาเบะทำสิ่งที่จีนไม่ชอบหลายอย่างเลยครับแต่อาเบะก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดว่าจะเป็นศัตรูกับจีนอย่างออกหน้าออกตาเขาก็พยายามสานสัมพันธ์กับจีนสังเกตดูเวลาอาเบะไปเยือนจีนไปคุยกับสีจิ้นผิงเนี่ยไม่มีความสนิทสนมเลยครับไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีเลยครับก็เป็นทำเป็นหน้าที่ทำพิธีการทูตเท่านั้นเองอาเบะก็พยายามที่จะ สืบสัมพันธ์กับจีนเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าเขามีอีโก้สูงครับเขาคิดว่าเขาเป็นชนชั้นชนชาติที่เหนือกว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องแก้ไขนะครับถ้าเขาไม่แก้ตัวนี้เนี่ยมันยากครับที่จะฟื้นความสัมพันธ์ถ้าเปรียบเทียบกับเยอรมันเนี่ยเยอรมันเป็นชนชาติที่สมัยก่อนคิดว่าตัวเป็นเผ่าอารยันนะครับมีความเหนือกว่าทุกชาติในยุโรปทำให้เขาก่อสงครามขึ้นมาตอนนี้คนเยอรมันไม่คิดแบบนั้นแล้วครับมันได้เปลี่ยนทัศนคติของคนเยอรมันเพราะเขาเจอหายนะจากสงครามเนี่ยเขาก็รู้ว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาของชนชาติเยอรมันก็คือว่านึกว่าตัวเองสูงกว่าชนชาติอื่นแล้วไปกดขี่ชนชาติอื่นเนี่ยมันทำให้ประเทศเยอรมันล่มสลายญี่ปุ่นก็ต้องคิดอย่างเดียวกันนะครับว่าคุณก็คือหนึ่งในชนชาติหนึ่งในโลกไม่ได้มีใครเหนือกว่าใครฉะนั้นการที่จะให้อีโก้ตัวเองลดลงแล้วก็พยายามที่จะยอมรับผิดในสิ่งที่อดีตที่ผ่านมานี่เป็นสิ่งที่ดีครับเยอรมันยอมรับผิดเต็มที่ครับแต่ญี่ปุ่นยังครับเพราะเหตุผลก็คำว่าไอ้บูชิโดเนี่ยครับมันค้ำคออยู่ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นค้ำคออยู่ในสิ่งที่เรียกว่าอีโก้ของคนญี่ปุ่นนะครับที่จะคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นนะครับถ้ายอมที่จะคิดว่าตัวเองเท่าเทียมก็พอแล้วครับไม่ต้องด้อยกว่าเท่าเทียมก็พอแล้วเขาก็จะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ในสังคมญี่ปุ่นเองเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าคนชนชั้นทั่วไปก็ไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้แหละครับแต่ในชนชั้นนำของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีการสืบทอดสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมประเพณีที่แข็งแกร่งในเรื่องของบูชิโดอยู่ นะฮะฉะนั้นถ้าจะให้สังคมญี่ปุ่นเปลี่ยนไปเนี่ยก็ต้องเจออีกหลายๆระลอกครับที่จะเปลี่ยนทัศนคติของคนในชนชั้นนำให้ได้นะครับคราวนี้สิ่งที่ชินโซอาเบะเนี่ยทำสำหรับประเทศไทยนี่มีหลายอย่างนะคือชินโซอาเบะมีความสัมพันธ์กับอาเซียนที่ดีแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากนะครับการที่ชินโซอาเบะได้เปิดฟรีเสรีทางด้านวีซ่าให้คนไทยเข้าญี่ปุ่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยญี่ปุ่นใกล้ชิดกันมากขึ้นเพราะคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นอันดับหนึ่งของคนที่ไปต่างประเทศเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่เกี่ยวกับการปล่อยอิสระในเรื่องของการที่คนไทยจะไปทำงานในญี่ปุ่นหรือไม่การนวดแผนไทยเข้าญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้อาเบะกับประเทศไทยมีความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะครับคราวนี้เรามามองดูว่าแรงจูงใจเนี่ยหรือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของประวัติศาสตร์ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นี่เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างชินโซอาเบะเนี่ยได้สร้างแรงจูงใจอย่างหนึ่งนี่ครับเขาจะมองว่าประเทศญี่ปุ่นจะแข็งแรงและเข้มแข็งในโลกได้จะต้องมีกองทัพที่ยิ่งใหญ่กองทัพมีความสำคัญมากในการที่จะเสริมสร้างให้ญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในประชาสังคมโลกที่โดดเด่นนะครับข้อนี้แหละที่เป็นแนวไอเดียหรือแนวความคิดของบูชิโดของชินโซอาเบะซึ่งสืบทอดมาจากครอบครัวนักการเมืองของเขานะครับข้อที่2นายกรัฐมนตรีปัจจุบันนี้คือฟูมิโอะคิชิดะเนี่ยจริงๆแล้วก็คือลูกน้องเก่าของชินโซอาเบะแหละครับได้รับมอบหมายเต็มๆครับเรื่องนโยบายคือเขาอยู่ในทีมเดียวกันนะครับเขาจะนำความคิดของอาเบะมาใช้แน่นอนครับคือทำให้ญี่ปุ่นแข็งแรงทำให้ญี่ปุ่นมีบทบาทสูงทำให้ญี่ปุ่นมีความโดดเด่นในเรื่องวงการเมืองระหว่างประเทศการขยายวงความกว้างขวางในอิทธิพลต่างๆของญี่ปุ่นสู่ประเทศอื่นๆในโลกนะครับอันนี้ก็เป็นแนวความคิดที่ได้รับจากอาเบะมานั่นเองนะครับฉะนั้นการที่ฟูมิโอะ คิชิดะเนี่ยจะต้องทำหลังจากได้รับการคัดเลือกจากการเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยเขาจะต้องเสริมสร้างความเข้มแข็งของนาโต้ครับร่วมมือกับนาโต้ให้มากขึ้นนะครับอันที่2เขาจะต้องเพิ่มงบประมาณในการทหารให้ได้ 2% ครับอันนี้เป็นเป้าหมายของเขานะครับที่จะทำให้กองทัพญี่ปุ่นแข็งแรงมากขึ้นอันที่3เขาต้องเปลี่ยนรัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นครับที่สหรัฐร่างไว้เนี่ยให้ประเทศญี่ปุ่นเป็นมหาอำนาจทางทหารให้ได้อาจจะไม่ต้องมากมายถึงขนาดว่าจะยิ่งใหญ่ในโลกเป็นเท่ารัสเซียเท่าสหรัฐอาจแค่ว่ามี power เป็นหนึ่งในประเทศที่มี power แล้วกันซึ่งตอนนี้เขาก็พึ่งพิง Indo-Pacific Economic Framework อยู่เหมือนกันนะฮะในตัวนี้ก็ตั้งที่ญี่ปุ่นแต่มันก็ไม่ใช่ทางทหารนะครับเป็นอิทธิพลทางเศรษฐกิจซึ่งเขาก็ต้องทำเหมือนกันในเรื่องเศรษฐกิจนะครับการดึงให้สหรัฐอยู่ในเอเชียก็เป็นจุดมุ่งหมายสำคัญที่คิชิดะอยากจะทำนะครับงบประมาณทางทหารที่สูงขึ้นของญี่ปุ่นก็ไม่ได้สิ่งที่ดีสำหรับอาเซียนเลยนะไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับไทยเลยนะครับแต่เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนหวั่นกลัวว่าญี่ปุ่นจะกลับไปสู่สิ่งที่เรียกว่าการลุกรานทางทหารในเอเชียในอดีตซึ่งทุกประเทศก็ได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจจากญี่ปุ่นมามากนะครับทำให้อาเซียนเองก็ไม่ค่อยพอใจแล้วครับถ้าญี่ปุ่นเสริมสร้างกำลังทหารให้มากขึ้นหรือเพิ่มงบประมาณทางทหารนะครับแต่อย่างว่านะครับคนที่อยู่เบื้องหลังญี่ปุ่นก็คือสหรัฐนะฮะตอนนี้นายโบริสเยลซินนะไม่ใช่โทษทีครับคนละคน บอริสจอห์นสันนะครับซึ่งได้ชื่อว่าเป็นศรีธนญชัยของอังกฤษนะครับก็ได้ตกกระป๋องมาแล้วนะครับฉะนั้นได้เข้าเพราะเขาตกกระป๋องคือลาออกเนี่ยก็ทำให้การที่การเข้มแข็งของนาโต้ก็อาจจะลดลงนะครับหรือว่าความขัดแย้งระหว่างยุโรปก็อาจจะลดลงได้นะครับคราวนี้เรามองว่าญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆแล้วมีความขัดแย้งกับใครบ้างตอนนี้ก็คือมีความขัดแย้งกับเกาหลีใต้นะครับเกาหลีเหนือทั้งสองคนแหละครับมีความขัดแย้งกับจีนนะครับจีนกับญี่ปุ่นก็ไม่ได้รักกันเลยครับที่ผ่านมานี่ความสัมพันธ์ก็แย่มากการเยี่ยมเยียนกันระหว่างนายกรัฐมนตรีหรือว่าประธานาธิบดีนี่ไม่มีมานานแล้วครับคือชินโซอาเบะไปสร้างความขัดแย้งไว้นะครับในเรื่องของศาลเจ้ายาสุคุนินะครับซึ่งเป็นอาชญากรสงครามเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ขัดแย้งกันอยู่นะครับหรือแม้กระทั่ง731ที่เราเคยพูดไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์จีนญี่ปุ่นแย่มากนะครับตอนนี้จีนญี่ปุ่นก็เป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องติดตามกันต่อไปว่าสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีกว่านี้ได้ไหมจริงๆถ้าจีนญี่ปุ่นจับมือกันได้เนี่ยโลกนี้จะสวยงามขึ้นเยอะนะครับเพราะเหตุผลก็คือประเทศอยู่ใกล้กันแค่นี้คุณจะโกรธแก่เกลียดกันไปถึงไหนนะฮะเลิกอดีตที่ขัดแย้งแล้วมานั่งคุยกันในสิ่งที่เป็นปัจจุบันดีกว่ามันเป็นเรื่องของคนรุ่นก่อนเนาะซึ่งก็เสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับจะเจ็บแค้นยังไงมันก็เป็นเรื่องของคนรุ่นก่อนก็เลิกกันเสียนั่งคุยกันคนรุ่นเราก็เป็นลูกหลานของคนรุ่นก่อนซึ่งก็ไม่มีใครผิดใครถูกหรอกครับโลกก็เป็นอย่างนี้แหละครับถ้าคนรุ่นปัจจุบันทำให้ถูกคนรุ่นต่อไปหรือรุ่นลูกหลานเราก็จะไม่มีปัญหากันอีกนะครับแต่นี่คนรุ่นเราเองก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ดีขึ้นได้คนรุ่นต่อไปจะทำอะไรได้ก็เหลือรังกันต่อไปอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าความคิดของคนรุ่นก่อนเขาเป็นยังไงความคิดของคนรุ่นเราเนี่ยเป็นยังไงถึงไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงความขัดแย้งให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้นะคราวนี้เวทีระหว่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีคำว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรนะครับผลประโยชน์ของชาติมันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องมาขัดแย้งกันอยู่นะครับคราวนี้ผลประโยชน์อยู่ตรงไหนเนี่ยสหรัฐเป็นประเทศที่เก่งมากนะครับเขาสามารถดมกลิ่นแล้วไปหามันได้ฉะนั้นผลประโยชน์ของญี่ปุ่นกับสหรัฐเนี่ยก็คือสร้างความขัดแย้งในเอเชียนะครับเพื่อให้ลดทอนอำนาจจีนลงไปและเขาก็จะได้อำนาจกลับคืนมาเขาก็ยังไม่ยอมรับความจริงอย่างว่าจีนขึ้นมาเป็น มหาอำนาจหรือโดดเด่นในเอเชียมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้ายอมรับตัวนี้ก่อนนะครับทุกอย่างมันก็จะจบลงง่ายขึ้นแต่ถ้าเขาไม่ยอมรับเขาก็จะสร้างความขัดแย้งคือจะไปตีจีนให้ลดบทบาทลงให้เล็กลงและเขาจะยังคงเป็นผู้นำโลกต่อไปมันก็จะเสริมสร้างความขัดแย้งต่อไปไม่จบไม่สิ้นนะครับมันเป็นธรรมชาติของโลกนี้แหละครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครับคุณจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ตลอดชั่วกาลปาวสานไม่ได้นะครับคุณจะต้องมีวันลงนะซึ่งญี่ปุ่นเองก็ต้องคิดเหมือนกันว่าประเทศคุณไม่ได้ใหญ่พอที่จะเป็นผู้นำโลกอย่าทำตัวเหมือนสงครามโลกครั้งที่2ที่ว่าตัวเองใหญ่ที่สุดในโลกได้นะมันเป็นไปไม่ได้เลยครับถึงคุณจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้แต่คุณได้เป็นแป๊บเดียวแล้วมันก็จะสร้างความล่มสลายมหาศาลระยะยาวนานให้กับประเทศคุณอันนี้คือสัจธรรมที่เราเจอมาแล้วหลายหลายครั้งในอดีตก็ขอฝากความสัมพันธ์จีนญี่ปุ่นความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นที่ดีแล้วก็มั่นคงแล้วก็มีประโยชน์ต่อทั้งสองชาตินะครับก็เป็นแค่คร่าวๆนะครับของอาเบะโนมิกแล้วก็ความสำคัญของอาเบะต่อโลกนี้นะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ